มึงมีสติหน่อยดิวะ เดี๋ยวก็ได้ตายห่าก่อนเจอไอ้วินหรอก
กูจะได้เจอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มันไม่เคยหายไปแบบนี้เลยนะเว้ย
มึงใจเย็นก่อน
ใจเย็นเหี้ยอะไรวะ ที่มันเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะกูมัวแต่ใจเย็นไง ถ้าวันนั้นกูทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันก็คงไม่หายไปแบบนี้หรอก กูไม่รู้ว่ามันสายไปหรือยัง แต่กูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่ะ กูอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเว้ย
โอเค กูว่า กูก็คงอยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนกันวะ เดี๋ยวกูพาไป
ขายเกมแล้วไม่กินเลย โอ้โหหมูกระทะอย่างเดียวเลย ไม่ไหวว่ะ
น้องเก็บตังค์
เก็บแล้วยังไม่เมาเลย รีบไปไหนวะ
พรุ่งนี้เช้างาน
สองพันห้าร้อยสิบห้าบาทครับ
เฮ้ย ยังเด็กอยู่เลย ไม่เรียนหนังสงหนังสือเราอ่ะ
ไม่ไม่เรียนครับ
ไอเด็กคนเนี้ยแม่งหน้าตาคุ้นๆว่ะ เหมือนลูกพลเอกคนไหนสักคนเลยวะ
พลเอกยุพยง
เออใช่พลเอกยุพยง พิชาญบริรักษ์ลูกชายแม่งหน้าตาแบบนี้เลย
ไอ้ซัดมึงอะเมาแล้ว ลูกบิ๊กยุบจะมาอยู่นี่ได้ยังไงวะ เขาก็ต้องไปอยู่ที่ดีๆเรียนโรงเรียนแพงๆไม่ได้มาเป็น ลูกจ้างร้านหมูกระทะแบบนี้ ไอ้ห่า
เออว่ะ
ไอ้น้อยพี่โอนให้นะสองพันหก ที่เหลือทิป หน้าเองเหมือนลูกชายนายพี่ดีว่ะพี่ชอบ <laughs> เอาไอ้กิบกินให้หมดเยี่ย
ได้วะกินต่อ
จน
เปิด มึงคุยกับมันอะ คุยกันดีๆใจเย็นๆเข้าใจปะ
ให้เย็นได้ไงวะ มันหนีมาแบบเนี้ย ทำไมไม่มาหามึงอะมันจะเป็นยังไงวะ
แต่มันก็มาหากูไง ก็แปลว่า มันไม่ได้อยากไปไหนไกลจากมึงใช่ปะล่ะ กูเข้าใจว่ามึงเป็นห่วงมันเว้ยเข้าใจแต่ว่ามึงอย่าคิดถึงแต่ตัวเองได้ปะมึงดูมันถ้าบ้านไม่ใช่ safe zone ของมันอะแล้วมันก็ไม่ใช่ safe zone ของมันอีกแล้วใครจะดูแลมันวะมึงใจเย็นเห็นใจมันบ้างพูดกันดีๆเข้าใจปะ
อืมเข้าใจ
โอเคนะสู้เลยนะ
มึงอยู่กับไอ้น็อตอะมึงกินหมูทาทุกวันเลยปะ
บ้าเหรอ
มึงอยู่กับไอ้น็อตตั้งแต่วันแรกๆเลยเหรอ
อืมก็มาตั้งแต่วันแรกอะจะให้ไปหาเปิร์มันก็
กูขอโทษวันนั้นอะกูไม่รู้จะทำยังไงจริงๆว่ะกูกลัวลุงยุบเขาจะมองเราแย่ไปกว่านี้อะแต่กูก็คิดได้ว่ากูควรแคร์ความรู้สึกมากกว่านี้ว่ะมึงกลับกับกูนะกูจะไม่ไล่มึงกลับบ้านอีกถ้ามึงไม่อยากกลับอะแล้วกูอยู่เป็นเพื่อนมึงเองไอ้น็อตอะมันไม่รู้ใจมึงเท่ากูหรอกแล้วก็มันไม่ได้รักมึงเหมือนที่กูรักมึงหรอก
มึงอิ่มยัง เอาเพิ่มปะ
ไม่อะ เมื่อกินบ้างดิ
กูจุกยิงถึงตรงนี้อยู่แหละ มึงเอาหมาให้บอกก่อน ข้าวก็ไม่แดก
ก็ไม่รู้ว่ามึงจะกลับดึก
แล้ว นี่มึงยังไม่เข้าบ้านเลยเหรอ แล้วมึงบอกใครยัง
มึงคิดว่ากูจะหนีออกจากบ้านเหรอ
เอ้ากูจะไปรู้ไหมอะ มึงหนีปะล่ะ
บอกแม่แล้ว
มึงแน่ใจนะ
อืม อันนี้อร่อยนะกูให้เลย
เอาอีกเอาอีกอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง หมูชิ้นหนึ่ง นั่นแหละนั่นแหละ
ไหนบอกว่าอิ่มมาถึงจนตรงนี้แล้วไง
ก็มันเหลือตรงนี้ เนี่ย
ว่า
เชี่ยจะอ้วกจริงนะเนี่ย
อืม กูบอกแม่แล้วจริง
ก็ฟังดูแปลกอะ
ๆก็คิดถึงแฟน มาหาไม่ได้ไง
วันนี้ก็เจอวะ
วันหนึ่งนะกูคิดถึงมึงตั้งยี่สิบห้าชั่วโมง เพราะกูคิดถึงเกิน
<laughs> แต่กูก็คิดถึงสาวญี่ปุ่นนะ เพราะกูคิดถึงจัง <laughs> เออชิบหาย
ขึ้นมาเร็ว
ไปไหน
มาเร็ว
เอ้า
นี่
อืม มึง มึงเป็นอะไรวะเนี่ย บอกกูได้นะ
มึงรักกูปะ
ถามทำไมอ่ะ
โอ้ถามไม่ได้แล้วไง
นี่รักดี รักเหี้ยๆเลยรักโอ้
เอ้ย ขอบคุณนะ
อืม
กูรู้แล้วว่ากูต้องทำไงต่อ
ทำอะไร
กูจะรักมึงมากๆกูจะไม่ปล่อยมึงไปไหนเลย
แล้ว ถ้าไม่รักคือมึงจะปล่อยกูเลยเหรอ หื
ไปอาบน้ำดีกว่า ไปแหละ
ไอ้หน้าเหลี่ยมกวนตีน เอ้า ฮัลโหลครับ
น้องโน่ น้องปุณได้ไปค้างที่บ้านหรือเปล่าคะ
อ่า มาครับ แต่ว่าปุณอาบน้ำอยู่ครับ ให้ผมตามปุณไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แม่แค่โทรมาถามเฉยๆ เห็นน้องปุณบอกจะไปหาน้องโน่ แต่แม่กลัวว่า
เออมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็มีปัญหากับพ่อเขาเรื่องเดิมอะค่ะ
ครับ
น้องปุณเขาไม่ยอมพูดเรื่องนั้นเลย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ น้องโน่ช่วยอีกแรงได้ไหม แม่อยากให้เขาบอกคุณพ่อไปอะ เพราะยังไงคนที่น้องปุณเลือกเป็นแฟนอะก็ต้องเป็นคนดีอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมลองคุยให้ครับ
วันเนี้ย กูต้องได้แฟน
จริง น่ารักตึมเลย
มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
มองคนอื่นได้ไง
เฮ้ย ไอ้ปุ้น ไอ้ปุ้น